สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคม นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2568 นะคะ เราจะมาวางแผนดวงชะตากัน และจะพิจารณากันไปในแต่ละด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน สุขภาพ การแก้ปัญหา เรื่องเด่นที่คุณควรจะรับรู้ และเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในแง่มุมของการงานในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้ สถานการณ์ด้านการงานของคุณยังมีความคึกคักดีค่ะ แต่อาจจะต้องจัดการหลายๆอย่างพร้อมกัน การพูดการสื่อสารการเจรจา ถือเป็นกุญแจหลักสำคัญของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เนื่องจากดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิด ส่งผลทำให้การพูดนั้นมีพลัง การพูดหรือว่าการสื่อสารของคุณนั้นจะมีความน่าเชื่อถือค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดี เกี่ยวกับงานที่ต้องใช้คำพูดวาจาหรือการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อะไรที่มันค้างๆคาๆเป็นปัญหาเก่าที่คุณจะต้องเข้าไปเคลียร์ไปแก้ไปจัดการ ก็จะได้จัดการให้เสร็จลุล่วงในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มันส่งสัญญาณบวกต่อด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ท่านใดที่ทำการค้าการขายก็ยังถือว่าไปได้ดีนะคะ มีความคึกคักนะ อาจจะมีสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้าง แต่ชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะมีไหวพริบปฏิภาณรับมือกับปัญหาที่คุณเจอได้ดีเลยทีเดียวค่ะในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนั้น อาจจะมีบางจังหวะที่มีความคิดความเห็นไม่ตรงกันค่ะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรืออาจจะเจอกับปัญหาความขัดแย้งต่างๆนานาได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นพยายามนิ่งสุขุมรอบคอบทำงานอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วจนเกินไปด้วยค่ะ มีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือผลักดันและสนับสนุนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการ พนักงานบริษัท หรืออาจจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็ยังได้รับข่าวดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มีคนที่คอย support ผลักดันคุณอยู่เบื้องหลัง หรือเวลาที่คุณทำงานไปแล้วเจอปัญหา ก็มีคนคอยชี้แนะแนวทางหรือว่าหาลู่ทางในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้กับตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ ในระยะนี้หากชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสในการพูดเจรจา present ต่อหน้าคนหมู่มาก ก็อย่าลืมนะคะว่าการพูดการสื่อสารนั้นส่งผลดีต่อตัวคุณ ขอให้คุณรีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณดีๆที่ส่งผลมาบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีชื่อเสียงและมีคนรู้จักคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ ในแง่มุมของการเงินการทองนะคะ ก็ยังถือว่าจังหวะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคู่ครอง คนรักคู่รักหุ้นส่วน หรือคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner มากขึ้นนะคะ ชาวมังกรหลายคนหลายท่านอาจจะมีงานสังสรรค์ งานพบปะงานเลี้ยง หรือมีค่าสัญญา ค่าเอกสาร มีรายจ่ายเกี่ยวกับคู่ครองที่ป่วยไข้ไม่สบาย หรือคู่ครองคนรักของคุณนั้นมีภาระที่ต้องใช้เงิน คุณก็ต้องเอามา support เอามาช่วยเหลือเจือจุนประมาณนี้เป็นต้นค่ะ และชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในระยะนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ หรืออุปกรณ์ gadget ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นพยายามใช้ของอย่างมี ความระแวดระวังนะคะ อย่าพยายามให้คนอื่นหยิบยืมนะคะ เวลาที่มีคนหยิบยืมของคุณไป กลับกลายเป็นว่าเขามักจะเอาไปทำเสียทำพัง ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องดูเรื่องนี้ให้ดีนะคะ การเงินมันอาจจะไม่ถึงขั้นรั่วไหลหรอกนะคะสำหรับชาวมังกร แต่มันอาจจะมีรายจ่ายหลายทาง จนบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าเงินไม่พอเก็บ หรือบางครั้งบางทีก็อาจจะรู้สึกไม่พอใช้ แต่ไม่ถึงขั้นว่าคุณจะต้องไปหยิบยืมใครหรอกนะคะ ถ้าคุณรู้จักวางแผนการเงินการทองให้ดี ก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะหลุดพ้นจากปัญหาความติดขัดเหล่านี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ เพราะอาจจะได้คืนช้า แล้วก็ต้องพยายามอย่าไปหลงเชื่อคำพูดคำจาของคนอื่น หากมีคนมาชักชวน หากมีคนมาดึงคุณให้ไปร่วม การลงทุนต่างๆ ก็พยายามคิดพยายามไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะใช้จ่ายเงินออกไปนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังเลยนะคะ ดาวพระราหูเนี่ยได้ทำการโคจรกลับมายังบ้านเกิดเรือนเกิดของดาวพระราหูเองแม้จะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน แต่ก็อาจจะทำให้คุณมีความคิดหลายทางลังเลโลเลสับสนเกิดความเครียดง่าย ดังนั้นต้องพยายามโฟกัสค่ะ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆก็อย่าประมาทค่ะพยายามใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและจัดลำดับความสำคัญในชีวิตให้ดีค่ะ ส่วนดาวพระอังคารยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาที่มาจากลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวบางคน ที่มักจะสร้างเรื่องสร้างราว หรืออาจจะพูดจาทิ่มแทงตัวคุณ คุณต้องพยายามตั้งสติ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หลีกเลี่ยงการปะทะ หากจำเป็นที่จะต้องเจรจาก็ให้เจรจากันแบบสุภาพและมีเหตุมีผลนะคะอย่างไรก็ตามการประนีประนอมนั้นดีที่สุดค่ะ ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้มากกว่า อย่าพยายามไปใส่อารมณ์หรือประทะที่มันรุนแรงค่ะ สิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เริ่มขยับเกี่ยวกับแผนงาน หรือโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณคิดมานานแล้วว่าอยากจะเริ่ม อยากจะทำอยากจะลงมือ แต่มันอาจจะยังไม่มีจังหวะที่เหมาะสมสักทีระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ลงมือทำนะชาวลัคนาราศีมังกรเหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ เหมาะแก่การสร้างโปรเจกต์หรือว่าอาจจะนำไอเดียเก่าๆของคุณมาผลักดันงานของคุณก็ได้นะคะ มีข่าวเด่นจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเงียบๆหรือบางทีเขาอาจจะคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะ ชาวมังกรนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีโชคลาภเล็กๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือว่าการได้ของขวัญ การได้งานฟรี การได้งานเสริมนะคะ หรือมีคนคอยช่วยเหลือ support ค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียก็ถือว่ายังทำได้ดีนะคะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรระยะนี้อาจจะต้องระมัดระวังระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อน ลำไส้แปรปรวน แพ้อาหาร หรือบางทีเนี่ยเครียดกังวลจนทำให้มีการเป็นโรคกระเพาะนะคะ ที่เขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะนั่นเองค่ะชาวมังกรบางคนบางท่านยังมีการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอบางทีนอนเยอะนะ แต่ว่ามันเป็นการนอนที่ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าลุกขึ้นมากลางดึกแล้วก็นอนหลับต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ อยากจะให้ชาวมังกรออกกำลังกายเบาๆ ในช่วงเวลาเย็นมันจะช่วยทำให้เราหลับสนิทมากยิ่งขึ้น หรือเปิดฟังธรรมะเบาๆก่อนนอนก็จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งโล่งมากขึ้นค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในระยะปักแรกของเดือนสิงหาคมปี 2568 ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ จากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ